ขออนุโมทนาสาธุแก่ผู้ที่เข้ามาฟังในคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านได้ประโยชน์นำไปปรับใช้ในชีวิตและทำให้ชีวิตดีขึ้นได้ ในยุคที่ข้อมูลและผู้คนหลอกลวงมากมายเราจะเชื่ออะไรได้บ้าง พระพุทธเจ้าทรงให้หลักในการไม่หลงเชื่อโดยง่ายไว้ในกาลามสูตร ซึ่งเป็นคำสอนที่ทันสมัยไม่ตกยุคแม้จะผ่านมานาน มาฟังคำตอบของพระองค์กันว่า เราควรใช้ปัญญาอย่างไรในการแยกแยะความจริง เพื่อไม่ตกเป็นเหยื่อของความเชื่อผิดๆหรือคนหลอกลวง แล้วคุณจะเข้าใจว่าการไม่เชื่อคือจุดเริ่มต้นของการเข้าใจธรรมะที่แท้จริง กาลามสูตรคืออะไร กาลามสูตรเป็นพระสูตรหนึ่งในพระไตรปิฎกจากอังคุตตรนิกายติกนิบาตที่พระพุทธเจ้าตรัสกับชาวบ้านในหมู่บ้านกาลามะ โดยเนื้อหาหลักคือคำเตือนให้ไม่เชื่อสิ่งต่างๆเพียงเพราะเหตุผลสิบประการ ซึ่งฟังดูอาจเป็นเรื่องธรรมดา แต่กลับลึกซึ้งและทันสมัยอย่างไม่น่าเชื่อ เพราะเน้นให้ใช้ปัญญาในการพิจารณาความเชื่ออย่างมีเหตุผล ทั้งสิบข้อที่ไม่ควรเชื่อทันทีมีดังนี้ หนึ่ง อย่าเพิ่งเชื่อเพราะได้ฟังมานานแล้ว สอง อย่าเพิ่งเชื่อเพราะได้ยินกันต่อๆมา สาม อย่าเพิ่งเชื่อเพราะเล่าลือกันมา สี่ อย่าเพิ่งเชื่อเพราะมีในคัมภีร์หรือตำรา ห้า อย่าเพิ่งเชื่อเพราะเป็นเหตุผลของตรรกะ หก อย่าเพิ่งเชื่อเพราะใช้การอนุมานได้ เจ็ด อย่าเพิ่งเชื่อเพราะคิดเอาเองตามความน่าจะเป็น แปด อย่าเพิ่งเชื่อเพราะตรงกับทัศนะของตนอยู่ก่อนแล้ว เก้า อย่าเพิ่งเชื่อเพราะพูดดูน่าเชื่อถือ สิบ อย่าเพิ่งเชื่อเพราะผู้พูดเป็นครูบาอาจารย์ของเรา พระพุทธเจ้าตรัสว่าไม่ว่าเหตุผลเหล่านี้จะดูน่าเชื่อเพียงใด เราไม่ควรเชื่อจนกว่าจะพิจารณาเองด้วยปัญญาว่าสิ่งนั้นดีจริงหรือไม่ ทำแล้วลดกิเลสหรือเพิ่มกิเลสเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นหรือไม่ กาลามสูตรจึงไม่ใช่แค่เรื่องอย่าเชื่อ แต่คือแนวทางให้เชื่ออย่างมีสติ มีปัญญา และตรวจสอบได้ นี่คือแก่นแท้ของพุทธธรรมที่สอนให้เราเป็นอิสระจากความงมงาย ถ้าไม่ให้เชื่อแม้แต่ครูบาอาจารย์หรือพระไตรปิฎกแล้วเราควรเชื่อใคร คำถามนี้เกิดขึ้นบ่อยและดูเหมือนเป็นความย้อนแย้ง ถ้าแม้แต่คำของครูบาอาจารย์หรือแม้แต่พระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าไม่ให้เชื่อทันที แล้วเราจะเชื่อใครได้ คำตอบคือ เชื่อตนเอง แต่ไม่ใช่เชื่อตนเองด้วยอัตตาหรือความดื้อรั้น พระพุทธเจ้าสอนให้เชื่อตนเอง เมื่อเราได้ใช้โยนิโสมนสิการ คือการพิจารณาอย่างรอบคอบด้วยเหตุผล ด้วยผลลัพธ์ และด้วยประสบการณ์ตรง ไม่ใช่ว่าเราจะปฏิเสธทุกสิ่งหรือกลายเป็นคนไม่เชื่อใครเลย แต่เราจะมีท่าทีแบบเปิดรับอย่างมีวิจารณญาณ เมื่อใดที่สิ่งนั้นทำแล้วไม่เบียดเบียน เกิดความสงบเย็นแก่ตนและผู้อื่น ส่งเสริมกุศลธรรม เช่น ความเมตตา ความไม่โลภ ความไม่โกรธ ไม่หลง เมื่อนั้นเราควรรับไว้และเชื่อจากผลแห่งการพิสูจน์ ไม่ใช่เพียงคำกล่าวอ้าง ดังนั้นคำตอบของพระพุทธเจ้าไม่ใช่ไม่ให้เชื่อใคร แต่คือให้เชื่อด้วยปัญญา ซึ่งถือเป็นหัวใจของการฝึกตนในพระพุทธศาสนา อ้างอิงจากอังคุตตรนิกายติกนิบาต กามสูตร แล้วเราควรใช้หลักกาลามสูตรกับเรื่องอะไรบ้างในชีวิตประจำวัน หลักกาลามสูตรไม่ใช่ใช้เฉพาะเรื่องศาสนาเท่านั้น แต่สามารถนำมาใช้กับเรื่องใหญ่ๆ เช่น การเมือง ศาสนา สุขภาพ ความเชื่อต่างๆ เช่นโหราศาสตร์ พิธีกรรม แม้แต่ข่าวสารในสื่อออนไลน์ พระพุทธเจ้าสอนให้พิจารณาด้วยตนเองก่อน ไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของความเชื่องมงาย ไม่ว่าจากกลุ่มใด เพราะถ้าเราเชื่อง่ายก็หลงง่าย ถ้าหลงง่ายก็ถูกชักนำไปสู่ทุกข์ได้ง่าย ดังนั้นผู้มีปัญญาต้องรู้จักตรวจสอบ ไม่ใช่แค่เชื่อตามเสียงส่วนใหญ่ อ้างอิงจากอังคุตตรนิกายติกนิบาต กาลามสูตร การไม่เชื่อใครง่ายๆ จะทำให้เรากลายเป็นคนไม่เคารพผู้อื่นหรือไม่ ไม่ใช่เลย ตรงกันข้าม การใช้ปัญญาตรวจสอบคำสอนก่อนเชื่อ เป็นการให้เกียรติธรรมมากกว่าการยึดติดที่ผู้พูด พระพุทธเจ้าตรัสว่า อย่าเชื่อเพียงเพราะผู้พูดน่าเลื่อมใส หรือมีชื่อเสียง แต่ให้ดูว่าธรรมที่พูดนั้นมีคุณค่าเป็นกุศลหรือไม่ การเคารพธรรมะมากกว่าตัวบุคคลเป็นการวางตนอย่างอ่อนน้อมแต่มั่นคง คือมีเมตตาแต่ไม่งมงาย จึงกล่าวได้ว่าการใช้หลักกาลามสูตรไม่ใช่การแข็งกระด้าง แต่เป็นการฝึกตนให้มีสติมีปัญญาและเป็นอิสระจากความหลง แล้วพระพุทธเจ้าทรงเคยห้ามการนับถือหรือศรัทธาในสิ่งใดเลยหรือไม่ ไม่เลย พระพุทธเจ้าไม่ได้ห้ามศรัทธา แต่ทรงวางเงื่อนไขของศรัทธาให้มีฐานอยู่บนปัญญาและประสบการณ์ตรง พระองค์ตรัสว่าศรัทธาเป็นสิ่งสำคัญในอินทรีย์ห้า ศรัทธาวิริยะ สติ สมาธิ ปัญญา แต่ต้องเป็นศรัทธาที่ตั้งอยู่บนเหตุผล ไม่ใช่ศรัทธาอย่างงมงาย ในอังคุตตรนิกายปัญจกนิบาต พระพุทธเจ้าตรัสว่าผู้มีศรัทธาที่ตั้งมั่นประกอบด้วยปัญญา ย่อมสามารถรู้ธรรมะได้ด้วยตนเอง ไม่ต้องอาศัยเพียงถ้อยคำผู้อื่น ถ้าเราไม่เชื่อใครง่ายๆ แล้วจะใช้ชีวิตได้อย่างไรในโลกที่เต็มไปด้วยความเห็นหลากหลาย กาลามสูตรไม่ได้สอนให้ไม่เชื่ออะไรเลย แต่สอนให้เชื่ออย่างมีเหตุผลและมีสติ ฟังแล้วพิจารณาไม่ใช่รีบตัดสินใจตามคำพูดผู้อื่นทันที พระพุทธเจ้าตรัสชัดว่า อย่าเชื่อเพียงเพราะเป็นคำที่เล่าสืบต่อกันมา เป็นคำสอนของครูบาอาจารย์ ตรงกับตำราหรือคัมภีร์ มีผู้คนมากมายเชื่อ แต่จงพิจารณาเองว่าสิ่งใดทำแล้วก่อให้เกิดกิเลส โลภ โกรธ หลง ไม่เป็นไปเพื่อประโยชน์ตนและผู้อื่นจงละเว้น กาลามสูตรสามารถช่วยให้เราแก้ปัญหาเรื่องศาสนา ความเชื่อหรือความขัดแย้งในสังคมได้อย่างไร ในทางโลกที่หลากหลายความคิด กาลามสูตรช่วยเป็นเกราะป้องกันเราไม่ให้หลงทาง ไม่ต้องเชื่อหรือปฏิเสธใครเพียงเพราะเสียงส่วนใหญ่ หรือความศรัทธาของหมู่ชน พระพุทธเจ้าตรัสว่า เมื่อใดท่านรู้ด้วยตนเองว่าธรรมเหล่านี้เป็นอกุศล เป็นไปเพื่อโทษและทุกข์ เมื่อนั้นพึงละเว้นธรรมเหล่านั้น ตรงกันข้าม หากสิ่งใดทำแล้วเกิดเมตตากรุณา สันติและปัญญา ก็พึงยึดไว้ พระพุทธเจ้าแสดงหลักการนี้เพื่อประโยชน์อะไร กาลามสูตรไม่ได้แค่สอนเรื่องการเชื่อ แต่สอนวิธีอยู่กับความไม่แน่นอนอย่างมีสติ ทำให้เราไม่กลัวที่จะตั้งคำถาม และกล้าใช้ปัญญาเพื่อหาทางที่ถูกต้อง พระพุทธเจ้าตรัสในตอนท้ายของกาลามสูตรว่า เมื่อไม่ยึดถือความเห็นอย่างงมงาย จิตย่อมไม่หวั่นไหว ไม่เศร้าหมอง มีเมตตากรุณา มุทิตา อุเบกขาเป็นอยู่ด้วยความเบิกบาน นี่คือผลของผู้ที่เข้าใจหลักแห่งการใช้ปัญญานำทางศรัทธา พระพุทธเจ้าทรงให้แนวทางอย่างไรในการพิจารณาว่าอะไรควรเชื่อ หลังจากพระองค์ทรงชี้ว่าไม่ควรเชื่อเพียงเพราะเหตุผลภายนอกสิบประการ พระพุทธเจ้าก็ทรงวางหลักเกณฑ์ในการพิจารณาว่าสิ่งใดควรเชื่อไว้ด้วยว่าเมื่อใดท่านรู้ด้วยตนเองว่าสิ่งเหล่านี้ดี สิ่งเหล่านี้ไม่มีโทษ เป็นกุศล เมื่อทำแล้วจะมีประโยชน์ มีความสุข เมื่อนั้นท่านพึงเข้าถึงและยึดถือไว้ นี่คือหลักแห่งการเชื่อด้วยปัญญา และไม่ใช่เพียงเชื่อว่าดี เพราะรู้สึกแต่ต้องดูว่าสิ่งนั้นเป็นไปเพื่อกุศลหรือไม่ ทำแล้วตนเองและผู้อื่นไม่เดือดร้อนหรือไม่ นำไปสู่ความสงบเย็นใจได้จริงหรือไม่ หลักนี้จึงเป็นการฝึกสติปัญญาควบคู่กับศีลธรรม ไม่ใช่ปล่อยให้ใจเชื่อลอยๆตามกระแส หลักกาลามสูตรเกี่ยวข้องกับศีลอย่างไร ในตอนท้ายของกาลามสูตร พระพุทธเจ้าทรงย้ำถึงผลของการดำเนินชีวิตด้วยกุศลธรรม เช่นความไม่โลภ ไม่โกรธ ไม่หลง และการตั้งมั่นในเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนตั้งอยู่บนพื้นฐานของศีล เพราะหากปราศจากศีล แม้มีปัญญาก็อาจใช้ผิดทางได้ ศีลเป็นเหมือนรั้วที่คุ้มครองใจ ไม่ให้ไหลตามกิเลส ส่วนปัญญาเป็นเหมือนแสงไฟที่ช่วยให้เห็นทาง พระองค์ไม่ให้ละเลยศีลธรรม แม้กำลังฝึกแยกแยะสิ่งควรเชื่อ ไม่ควรเชื่อ เพราะความเชื่อที่ดีต้องไม่ขัดต่อธรรม และไม่เบียดเบียนทั้งตนและผู้อื่น พระพุทธเจ้าทรงสรุปประโยชน์ของกุศลธรรมไว้อย่างไรในกาลามสูตร พระองค์ตรัสว่าผู้ที่ดำเนินชีวิตโดยไม่มีกิเลสเบียดเบียน มีเมตตากรุณา มีใจเปี่ยมด้วยธรรมะเช่นนี้ ย่อมมีผลดีสี่ประการคือ หนึ่ง หากมีโลกหน้าผลกรรมก็ยังตามไปให้สุข สอง หากไม่มีโลกหน้าชีวิตนี้ก็ยังเป็นสุข สาม หากกรรมดีมีผลจริงย่อมได้ผลดี สี่ หากกรรมไม่มีผลก็ยังได้ใช้ชีวิตที่บริสุทธิ์ไม่เบียดเบียนใคร นี่คือหลักที่เรียกว่าประโยชน์ทั้งสองทาง หรืออภินหปัจจเวก คือไม่ว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อเรื่องโลกหน้า การดำเนินชีวิตด้วยเมตตาและศีลธรรมก็ไม่สูญเปล่า แล้วถ้าทุกคนเลือกเชื่อด้วยตนเอง จะไม่ทำให้สังคมวุ่นวายหรือ คำถามนี้อาจเกิดขึ้นได้ เพราะหากต่างคนต่างใช้ปัญญาตนเองโดยไม่มีหลักร่วมกัน อาจดูเหมือนว่าไม่มีขอบเขต แต่พระพุทธเจ้าไม่ทรงส่งเสริมความเชื่อตามใจตน โดยไม่มีกรอบ พระองค์ทรงวางมาตรฐานร่วมไว้ชัดเจนคือ ต้องไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น ต้องเป็นไปเพื่อความสงบไม่ใช่เพิ่มความทุกข์ ต้องมุ่งสู่การลดละโลภะโทสะโมหะ ดังนั้นแม้แต่การใช้เสรีภาพทางความเชื่อก็ต้องมีความรับผิดชอบทางศีลธรรมประกอบไม่ใช่ใช้ปัญญาไปในทางทำลาย จึงกล่าวได้ว่าหลักกาลามสูตรคือการให้เสรีภาพแก่ปัญญาแต่ไม่ปล่อยปละละในศีลธรรม หลักกาลามสูตรช่วยให้เราพ้นจากความหลงงมงายอย่างไร ความหลงงมงายมักเกิดจากการยึดถือโดยไม่ตรวจสอบ ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อหมอดู พิธีกรรม ความเชื่อผิดๆ หรือแม้แต่แนวคิดสมัยใหม่ที่ขาดเหตุผล พระพุทธเจ้าทรงให้เห็นว่า มูลเหตุของความงมงายคือการขาดการพิจารณาด้วยปัญญา และการคล้อยตามความรู้สึกหรือกลุ่มคนโดยไม่ไตร่ตรอง แต่หากเราใช้หลักกาลามสูตรคือ ไม่รีบเชื่อ พิจารณาด้วยเหตุผล ดูผลที่เกิดจากการกระทำ ตั้งอยู่ในกุศลธรรม เราจะไม่ถูกชักนำโดยความกลัว ความโลภ หรืออิทธิพลของผู้พูด นี่คือการฝึกให้ตนเป็นผู้มีเหตุผล ซึ่งไม่จำเป็นต้องเถียงใคร แต่เป็นผู้มั่นในธรรมะที่พิจารณาแล้ว หลักกาลามสูตรต่างจากการไม่เชื่ออะไรเลยอย่างไร บางคนเข้าใจผิดว่ากาลามสูตรคือการไม่เชื่ออะไรเลย หรือสงสัยทุกอย่างจนกลายเป็นคนเพิกเฉย หรือมองทุกอย่างอย่างเย็นชา ความจริงตรงกันข้าม พระพุทธเจ้าสอนว่าไม่ควรเชื่อง่าย แต่ก็ไม่ควรปฏิเสธเร็ว เพราะหากใจเราปฏิเสธทุกอย่างแบบไม่เปิดรับ ก็กลายเป็นการติดในความไม่เชื่อ ซึ่งเป็นอีกรูปแบบหนึ่งของความหลง กาลามสูตรจึงไม่ได้สอนให้สงสัยอย่างไร้จุดหมาย แต่สอนให้สงสัยเพื่อแสวงหา แสวงหาเพื่อเข้าใจ เข้าใจแล้วค่อยยอมรับด้วยใจที่มั่นคง นี่คือการเชื่ออย่างมีรากฐาน และการปฏิเสธอย่างมีเหตุผล ไม่ใช่ด้วยอารมณ์ หลักกาลามสูตรมีความหมายอย่างไรต่อการฝึกตนในพระพุทธศาสนา ในพุทธศาสนาการฝึกตนมีจุดมุ่งหมายเพื่อดับทุกข์ ไม่ใช่เพียงสะสมความรู้หรือความเชื่อ พระพุทธเจ้าจึงไม่ต้องการให้สาวกจำธรรมะไปตอบคนอื่น แต่ให้ใช้ธรรมะตรวจสอบตนเอง หลักกาลามสูตรเปรียบเสมือนเข็มทิศที่ชี้ให้เราพิจารณาว่าการกระทำความคิดหรือความเชื่อของเรานั้นพาเราเข้าใกล้ความสงบหรือไม่ ทำให้โลภโกรธหลงน้อยลงหรือไม่ ทำให้จิตใจเย็นลงหรือร้อนขึ้น เมื่อฝึกใช้หลักนี้เป็นนิสัย เราจะไม่หลงตามกระแส แต่ยืนอยู่บนความจริงด้วยใจที่สงบ นี่คือพื้นฐานของสัมมาทิฏฐิหรือความเห็นถูกในอริยมรรค ผู้ที่ยึดหลักการกาลามสูตรในการดำเนินชีวิตจะมีผลเป็นอย่างไรในระยะยาว ผู้ที่ยึดหลักกาลามสูตรในการใช้ชีวิตจะมีลักษณะดังนี้ เป็นผู้มีเหตุผลไม่เชื่อง่ายและไม่หลงงมงาย เคารพผู้อื่นแต่ไม่ตกอยู่ใต้อิทธิพลโดยไร้ปัญญา มีเสรีภาพภายใน คือคิดเป็นพิจารณาเป็น ไม่ถูกหลอกง่าย เป็นที่พึ่งของตนเองได้ทั้งในทางโลกและทางธรรม พระพุทธเจ้าตรัสว่าโยนิโสมนสิการ หรือการใคร่ครวญอย่างแยบคาย คือเครื่องมือสำคัญของผู้มีปัญญา และการใคร่ครวญด้วยเหตุผลเช่นนี้ นำไปสู่อิสรภาพจากความหลง ความกลัว และอวิชชาอันเป็นรากของความทุกข์ทั้งปวง เมื่อคนมีปัญญาเพิ่มขึ้น สังคมย่อมสงบขึ้น เพราะความเชื่อผิดๆ และการหลอกลวงจะลดลง การนำหลักกาลามสูตรมาใช้ในการรับข้อมูลข่าวสารในยุคปัจจุบันได้อย่างไร ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารไหลเข้ามาอย่างรวดเร็ว ทั้งจากสื่อดั้งเดิมและโซเชียลมีเดีย การพิจารณาข้อมูลก่อนเชื่อเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะข่าวปลอม คำพูดบิดเบือน หรือแม้แต่ความเชื่อกระแส มักแพร่หลายโดยไม่มีการกลั่นกรอง หลักกาลามสูตรจึงเป็นเครื่องมืออันทรงคุณค่าในยุคนี้ โดยเราอาจนำไปใช้ได้ในลักษณะนี้ ไม่รีบด่วนเชื่อข้อมูลแรกที่ได้รับ ตรวจสอบแหล่งที่มาว่าเชื่อถือได้เพียงใด พิจารณาว่าเนื้อหาโน้มน้าวด้วยอารมณ์หรือเหตุผล ดูผลของการเชื่อว่าจะเกิดโทษหรือประโยชน์ต่อใคร ใช้ความกรุณาและปัญญาควบคู่กัน เช่นนี้แล้วเราจะไม่ตกเป็นเหยื่อของความเข้าใจผิด หรือกลายเป็นผู้ส่งต่ออคติอย่างไม่รู้ตัว เราจะใช้หลักกาลามสูตรในการตัดสินใจเรื่องสำคัญในชีวิตได้อย่างไร ไม่ว่าจะเป็นการเลือกคู่ชีวิต เลือกอาชีพ เลือกแนวทางการดำเนินชีวิต ล้วนต้องอาศัยการตัดสินใจด้วยปัญญา หลักกาลามสูตรช่วยให้เราไม่ตัดสินใจจากเพียงคำบอกของผู้อื่น ความเชื่อของกลุ่ม ความรู้สึกชั่ววูบ ความอยากส่วนตัว คำแนะนำจากผู้รู้ที่ไม่ได้ผ่านการพิจารณา แต่จะฝึกให้ถามตัวเองว่า ทางเลือกนี้ส่งเสริมกุศลธรรมไหม ทำแล้วตนเองและผู้อื่นได้รับประโยชน์หรือไม่ ผลในระยะยาวจะเป็นอย่างไร เรามีเจตนาบริสุทธิ์หรือมีอคติแอบแฝง เมื่อฝึกพิจารณาแบบนี้เป็นนิสัย แม้จะยังไม่ตัดสินใจทันที แต่ใจก็มั่นคงขึ้น และผิดพลาดน้อยลง ทำไมพระพุทธเจ้าจึงไม่ให้เชื่อต่อเมื่อมีการอ้างว่าเป็นคำสอนของพระองค์ ข้อหนึ่งที่สำคัญในกาลามสูตรคือ ไม่ควรเชื่อเพียงเพราะเป็นคำสอนที่ปรากฏในคัมภีร์ หรือเป็นคำของครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่ แม้จะอ้างว่าพระพุทธเจ้าตรัสไว้ แต่หากผู้ฟังยังไม่ได้พิจารณาด้วยตนเอง พระองค์ก็ไม่ส่งเสริมให้เชื่อโดยทันที เพราะพระพุทธเจ้าทรงย้ำว่า แม้แต่คำสอนของเราก็ตาม ท่านจงอย่าเพิ่งเชื่อ จงพิจารณาด้วยตนเองก่อน พระองค์ไม่ทรงให้คนศรัทธาแบบงมงาย แม้แต่กับพระองค์เอง เพราะศรัทธาที่แท้ต้องมาพร้อมกับโยนิโสมนสิการ การใคร่ครวญอย่างแยบคาย นี่คือสิ่งที่ทำให้พระพุทธศาสนาแตกต่างจากศาสนาอื่นคือ ไม่ยึดตัวบุคคล แต่ยึดธรรมะที่พิสูจน์ได้และนำไปใช้ได้จริง สรุปสาระสำคัญของกาลามสูตรไว้สั้นๆได้อย่างไร สาระของกาลามสูตรสามารถสรุปได้เป็นหลักแห่งการใช้ปัญญาในการเชื่อและไม่เชื่อดังนี้ ไม่เชื่อเพียงเพราะได้ยินบ่อย เล่ากันต่อๆมา มีในตำรา เป็นคำของอาจารย์ เป็นธรรมเนียม มีตรรกะดูดี หรือเพราะผู้พูดเป็นผู้ทรงศักดิ์ ควรเชื่อเมื่อพิจารณาแล้วว่าสิ่งนั้นดีจริง ทำแล้วไม่เบียดเบียน เกิดประโยชน์แก่ตนและผู้อื่น ทำให้ลดละโลภโกรธหลง นำไปสู่ความสุขสงบและพ้นทุกข์ ดังนั้นกาลามสูตรจึงไม่ใช่แค่หลักการสงสัย แต่คือการปลูกฝังปัญญาและเมตตาให้เป็นเครื่องมือแห่งการดำเนินชีวิต หากเราทุกคนใช้หลักนี้ในชีวิตประจำวัน โลกนี้จะมีความเข้าใจกันมากขึ้น ความเกลียดชังจะลดลง และจิตใจจะค่อยๆเข้าสู่ความสงบเย็นอย่างแท้จริง กาลามสูตรไม่ได้สอนให้เชื่อหรือสงสัยเพียงอย่างเดียว แต่สอนให้พิจารณาอย่างมีสติ เป็นหลักธรรมสำคัญที่ทุกคนควรนำไปใช้ในชีวิตทุกวัน หากเนื้อหานี้มีประโยชน์ฝากกดติดตาม กดไลค์และแชร์เพื่อให้ธรรมะดีๆนี้ เผยแพร่ไปสู่ใจของคนที่คุณรัก แล้วพบกันตอนต่อไปสาธุ